The Touch Clinic ผู้นำด้านความงามและสุขภาพ จัดงาน House of Touch โดยมีการมอบโปรแกรมดูแลรูปร่าง ความงามและสุขภาพด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมการตรวจสุขภาพฟรีกับ N-Health ในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพ นอกจากนี้ยังได้พบกับพระเอกน้องใหม่มาแรง ไมกี้ ปณิธาน ที่สร้างปรากฏการณ์ห้างแตก หลังพกความหล่อออร่าหน้าใส มามอบรอยยิ้มและความสุขเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับแล้ว ยังร่วมเผยเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ดูหล่อออร่าในแบบฉบับของตัวเองอีกด้วย
เป็นไงบ้างครับเอ้ยหนุ่มหล่อหน้าใสอะเนาะ
ครับผมก็ ยินดีมากๆครับผมขอบคุณทาง The Clinic ครับผมมาจัดงานดีแบบนี้ผมได้เจอกับทุกคนอีกเช่นเคยครับขอบคุณมากครับจริงๆเลยผมอยากจะให้ทุกคนเริ่มดูแลจากภายในก่อน
อ่ะ
เพราะว่าเอาอย่างที่ผมพูดไปบนเวทีคือ
กินน้
การมีแบบอายุ
กินน้ำ
<laughs> ไม่ใช่
กินน้ำวันละ
กินน้ำ 8 ชั่วโมงเหรอกินน้ำ8 ชั่วโมง
กินน้ำวันละ8 ชั่วโมง
เออกินน้ำวันละ 8 ชั่วโมง
น้ำวันละ 8 แก้ว
คนละแปดแก้ว
กินแก้ววันละแปด
ไม่ใช่เอาจริงๆคือก็กินอาหารให้เป็นประโยชน์ครับผมแล้วก็ดูแลสุขภาพถ้าเกิดออกกำลังกายได้ก็จะยิ่งดีผมดูแลจากภายในเพราะว่า
อืม
เอาจริงๆอ่ะเรามีอายุยืนยาวไปอ่ะอย่างเดียวมันไม่ใช่ที่สุดครับผมจะต้องมีอายุยืนยาวที่ ดีที่มีคุณภาพด้วยครับผมก็อยากจะให้ทุกคนแบบทำ
ซึ่งโดยปกติแปลก
ทำได้จริง ๆ ผมก็ดูแลตัวเองแต่ว่าช่วงที่แบบทำงานหนักๆอะไรเงี้ยผมก็อาจจะแบบไม่ได้ประสิทธิภาพมากควรอะไรเงี้ยครับก็ยังมีตัวช่วยแบบบางทีก็อาหารเสริมบ้างอะไรเงี้ยออกกำลังกายพยายามหาเวลาครับผมแล้วก็ balance เวลานอนเวลาทำงานให้ดีครับ
อ่ะอย่าง
แล้วอย่างก่อนเป็นดาราเราดูแลขนาดนี้ป่ะหรือว่า
ก่อนเป็นดารา
อ่า
ต้อง
ก่อนเป็นนักแสดง
เออนัก
ประคม
ก่อน
แสดงอ่ะ
ต้องประคมขนาด
เป็นนักแสดง
เออ
นี้ไหมแบบว่าต้องดูแลดี
ตอนที่เปิดหมวกอ่ะตอนที่เปิดหมวกเรา
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวเองเลยใช่
เหรอ
อ๋อคือหน้าตาดีตั้งแต่ตอนนั้น
ครับคือ จริงเหรอผมตอนนั้นผมได้ตะเดียวไม่ของครับ ชมผมแล้วเนี่ยไม่ชมผม
ตอนนั้นมันดูแลยังไงมั้ยหรือว่า
ไม่ได้ขนาดนั้นผมไม่เคยดูแลตัวเองเลยก่อนหน้านั้นนะครับยังไม่เคยทากันแดดไม่เคยทาอะไรเยอะสุดคือ moisture
อ่
อ่า
เพราะว่าผมเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆ
า
แล้วใครเป็นคนเปิดโลกให้เรา
แล้วแบบ ใครเป็นคนเปิดโลกเหรอครับ จริงๆก็หลายๆคนครับผมก็แบบบอกเพราะว่าพอยิ่งแบบโตขึ้นบางทีร่างกายมันก็ฟ้องนะครับ
ฟ้องว่า
ฟ้องว่าแบบ
ต้องดูแลนะ
ดูแลเธอ
ทาง
เอาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยผมบางทีผมเป็นคนที่แพ้ง่ายด้วยครับบางทีมันมาจากภายในจริงๆอ๋อครับรับการดูแลตัวเองก็อยากจะให้ดูแลจากภายในครับผมดูแลอย่างมีคุณภาพครับก็
อืม
เป็นห่วงสุขภาพทุกๆคนนะ
ให้ The TOUCH CLINIC ช่วยดูแลได้ไหม
อ่ะ
อะไรนะครับ
ให้ The TOUCH CLINIC ช่วยดูแล
ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลานะครับผมที่ The Touch Clinic เขามีตัวช่วยนะครับผม
โอ้ อ่าล่าสุด ค่ะก็วันนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ครบรอบเข้าปีที่ 13 มี The Touch ทั้งหมด 10 สาขาแล้ววันนี้ก็จัดงานอีเวนท์ที่ใหญ่ในรอบปีนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณ FC น้องไมกี้แล้วก็ขอบคุณ FC ของพี่ๆที่มาร่วมงานด้วย
อืม
หมดห่วงเลย
หมดห่วงเนาะเพราะว่ายิ่งใหญ่มาก
ใช่ ใช่แต่ยังไม่จบนะวันนี้เพิ่งเริ่มเรายังมีวันนี้จนถึงวันที่ 10
ถ้าพูดถึงเรื่องความสวยเราเคร่งครัดตรงนี้ยังไงบ้าง
เคร่งครัดคือต้องบอกก่อนว่าเราเปิดมายาวนานขนาดนี้เนี่ยเราวัดกันที่ลูกค้าที่มาทำซ้ำนะคะก็คือลูกค้า 85% น่ะเป็นลูกค้าที่กลับมาใช้บริการทั้งนั้นเลยฉะนั้นแน่นอนถ้ากลับมาใช้บริการซ้ำเนี่ยแสดงว่า ชอบในผลลัพธ์แล้วก็ชอบในคุณภาพ
อืม
ใช่ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะที่อยู่กับแม่จูนมายาวนานมาก
แต่ถ้าพูดถึงความโดดเด่นของเราที่ถ้าพูดถึงปุ๊บจะนึกออกเลยว่าที่นี่ดีที่นี่
ความโดดเด่นของ The Touch นะคะคือเห็นผลแล้วก็จริงใจ
คุณภาพ
คุณภาพไม่หลอกลูกค้าค่ะไม่เลี้ยงลูกค้า
คุณภาพแล้วก็ราคา
ใช่
ที่แพง
ครบวงจรทุกอย่าง
อ้าว <laughs> ไม่แพง
ไม่มีคำ
<laughs> ถูก
ไม่มีคำว่าเลียงไข้หรือว่าหลอกโลลูกค้าแน่นอน
เออไม่เลี้ยงใครไม่ใช่ใช่เพราะว่าแน่นอนอะการมาทำสวยปุ๊บหรือการมาดูแลสุขภาพมันต้องเห็นผลทันที ที่นี่ค่ะ The Touch Clinic ค่ะ
แค่เรื่องหน้าแต่ว่าบอลรวมสุขภาพได้
ใช่ดูทุกอย่าง Wellness เรามีครบ การชงการฉีดทุกอย่างเรามีหมดอะไรที่มาใหม่ๆ The Touch ก็มีค่ะใช่
ทุกยาแม่จูนผ่านหน้าแม่จูนมาหมดแล้ว
test มาทุกอย่างหมดแล้วค่ะ
นี่ การันตีด้วยตัวเองนะ
ใช่ อะไรที่ The Touch มีอะไรที่ The Touch มาใหม่หรือแล้วแต่จูนเป็นคนลองหมดใช่จูนไม่พอเขาด้วย
นี่
ใช่
ดีไหมครับพี่เปิ้ล
เป็นไงบ้างพี่เปิ้ลเรา
ก็ดีนะเพราะว่าจากภรรยาเนี่ยตอนนี้เขาอายุก็40ต้นๆแล้ว ก็
เอ๊ะ
ไม่น่าเชื่อไม่
เอ๊ะเอ๊ะยังไงนะ
ก้ำกึ่งกลางๆแล้วนะพ่อ
40ต้นๆนะฮะจริงๆแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าก็ยังตึง
ต้น
โอ้โห
อะไรตึงฮะ
ขนาดนี้
อะไรตึงบ้าง
อ๋อหน้าตึง
หูฮะ เวลาเรียกทำเป็นไม่ได้ยิน
มีหน้าไม่ขยับเลยเนี่ย
และยิ่ง แล้วเราอาบน้ำด้วยกันด้วย เราจะเห็นทุกอย่างเลยว่าของเขาตึงจริงๆ
ไม่อันนี้ผู้ทำจริงอันนี้ผู้ใช้จริง
ใช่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 เพราะเราเป็นคนใช้ไง
ไม่ใช่ละ
อ่า
ถูกไหมเราเป็นคนใช้เราหอมแก้มเขาทุกวัน
อ๋อ
ถ้าแก้มเขาไม่ตึงเนี่ยคิดดูอ่ะคนอายุ40กว่าหอมไปแล้วหน้ามันยู่ตามปากเงี้ย หน้ายู่ตามปากไม่ได้หรือไม่ก็ เราอยู่กันขนาดนี้เรานอนด้วยกันทุกวันน่ะ
ค่ะ
นอนกลิ้งไปทับตัวเขาเละติดเตียง มันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะนั้น
จะพูดอะไรวะเนี่ย
อันนี้แจ้งให้ทราบเหรอแจ้งให้ทราบว่า
ก็ แจ้งให้ทราบ
ให้พี่จูนทราบว่า
ว่าดีใจ ที่มีภรรยาดูแลตัวเองขนาดนี้แล้วดูแลตัวเองไม่เท่าไหร่ดูแลคนอื่นด้วย
เออ
ตรงนี้แหละที่ถึงได้บอกว่าเฮ้ยเราโชคดีนะ
ค่ะ
ที่มีภรรยาคือขนาดเราเองเนี่ยภรรยาเองต้องบังคับอ่ะบังคับให้เราไปดูแลตัวเองเราด้วยเพราะว่าเราก็อายุขนาดนี้แล้วถูกไหมฮะดูดิตอนนี้หน้าเหมือน30ไหมเหมือนไหม
ไม่นะ
ไม่ใช่ไหม เออนั่นแหละ
กูเป็น
กูว่าแล้ว
ไม่กูเป็น fake news
กูว่าแล้ว
กูเป็น fake news
จิ้มไป100 กว่าเข็มไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอาสมวัยพอสมวัย
สมวัยฮะสมวัย
จริงๆพี่จูนคิดรู้สึกไงว่าการที่เราจะต้องแบบสวยตลอดเวลาในสายตาสามีมันจำเป็นสำหรับเราเป็นผู้หญิง
อ่ะ โอ้เมื่อก่อนนะคิดแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะจริงๆคือมัน40กว่าจะมาสวยอะไรมันไม่ใช่อ่ะเอาตามอายุไขดีกว่าเอาความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยสวยนะ ก็คิดดูดิขนาดเราเนี่ยเรานี่ไม่มองออกไปเจอไม่รู้นะออกไปเข้าอยู่ในวงการไปถ่ายรายการหรืออะไรเจอคนสวยๆก็เยอะ
อืม
ออกไปเดินถนนตามห้างเจอคนสวยๆก็เยอะทำไมรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าทำไมเมียเราสวยกว่าพวกนี้วะ
เออวิ
นับกล้องก่อน อยู่หน้ากล้องไงเออ
เออ
จริงไหมอยู่บ้านเขาเคยชมไหมว่าจูนสวยจูนเด็กเหมือนเดิมวันแรกที่เจอกัน
ไม่ ไล่ให้ไปออกกำลังกายไล่ให้ไปทำนู่นไล่ให้ไปทำนี่ก็ไล่ให้ไปทำนมมาอ่ะ
อันนี้หลังบ้านแล้วเหรอ
เออ
เออ
จริงเหรอ
เอานี่นมทำเองเหรอทำแล้วเหรอ
เอาจริงๆพี่เปิ้ลไล่
เอ้า
ทำมาแล้วไง
ไอเราก็นึกว่าธรรมชาติ
อ้าวแล้วตอนที่เราเป็นผู้ชายเราไม่รู้เหรอ
โอ้ ฮะ เรานึกว่าธรรมชาติไง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าทำจนเหมือนธรรมชาติเลยดูไม่รู้เลย
เออ ใช่มันแบบว่ามันสวย
ไม่ต้องบอกลักษณะ
เปลี่ยนคำถาม
ไม่ เราเฮ้ย เออแบบว่าเรามีเมียที่แบบว่า
ไม่
มันแปลกดีอ่ะเออนมไปอยู่ข้างจักรแลได้
เออ
ไม่แต่พี่เปิ้ลเคยบอกว่า
สมัยก่อน
เออ
สมัยก่อน
ปัจจุบันนี้ไม่แล้ว
ใช่ไหมปัจจุบันไม่ โอ้ปัจจุบันนี่
ไปอยู่ข้างไหน
อะชี้หน้าเราเลย แต่ก่อนนี่ชี้ลงพื้น
เออ
เดี๋ยวนี้ชี้หน้าเรา
โอ้ย ได้อะไรบ้างเนี่ยวันเนี้ย
นิ้วมือ มือ
มือ
มือแต่ก่อนเนี่ยมือเนี่ยชี้บอกให้กราบเท้า
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ชี้ขึ้นมาแล้วมาแตะที่หน้าผากขอให้เจริญรุ่งเรือง
ดู ตากล้องแต่ละ
อ๋อ
ร่ำรวย
จริงๆจริงๆพี่
คนด้วย